สวัสดีเพื่อนๆชาว One Free Day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับสอนวิธีการลงทะเบียนตมญี่ปุ่นแบบออนไลน์เลยนะในเว็บไซต์ Visit Japan นะครับเราก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับใครที่ต้องการจะลงทะเบียนตมญี่ปุ่นเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ สำหรับใครที่เคยลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วนะก็สามารถใส่อีเมลได้เลยนะครับที่ช่องเบอร์หนึ่งแล้วก็ช่องเบอร์สองเนี่ยก็จะเป็นใส่ password ของอีเมลนั้นนะที่เราได้เคยทำการสมัครลงไปนะครับแล้วก็กดที่ช่องเบอร์สามได้เลยก็คือการล็อกอินแต่ว่าใครยังไม่เคยทำนะครับทำครั้งแรกในครั้งนี้นะให้ไปกดที่ช่องเบอร์สี่เลยนะครับก็คือ sign up for a new account อันนี้ก็คือจะเป็นการสร้าง Account ใหม่นะครับสำหรับการลงทะเบียนในเว็บไซต์ Visit Japan เมื่อกดเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะมันก็จะมีข้อมูลของเราเลยนะครับสามารถเข้าไปดูเข้าไปแก้ไขได้นะตรงที่ช่องที่หนึ่งเลยนะครับ your detail ส่วนใครที่ทำเป็นครั้งแรกนะก็จะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลใหม่นะครับตรง your detail ตรงนี้หรือไม่ก็มันก็จะเด้งขึ้นให้เลยแล้วเราก็ต้องกรอกนะครับเดี๋ยวไปดูถัดไปเลยดีกว่านะครับว่าต้องกรอกยังไงสำหรับคนที่เพิ่งทำครั้งแรก เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นขั้นแรกในการสมัครที่เป็นล็อกอินนะครับประวัติของเรานะเขาก็จะถามเกี่ยวกับว่าเราเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการทำพาสปอร์ตที่ญี่ปุ่นไหมหรือว่าอาจจะมีการแบบว่าเข้าพักนะครับหรือว่าเข้าไปอาศัยในญี่ปุ่นแบบเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่คำถามเซตเนี้ยครับให้ตอบ no ให้หมดไปเลยนะครับแล้วก็กด next หน้าถัดมาเขาก็จะถามวิธีการกรอกประวัตินะครับสามารถทำได้สองแบบก็คือสแกนกับกล้องเนาะแล้วก็อันที่สองข้างล่างเนี่ยก็เป็นการกรอกด้วยตัวเองนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการกรอกด้วยตัวเองนะเพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับมันสามารถแบบแก้ไขง่ายเลยนะครับก็เลือกที่ช่องล่างเลยนะครับแล้วก็กด next พอกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเริ่มการกรอกประวัติข้อมูลของเราเลยนะครับข้อหนึ่งเนี่ยก็คือให้กรอกเลขพาสปอร์ตนะครับข้อสองก็คือนามสกุลข้อสามชื่อจริงข้อสี่นะครับก็จะเป็นสัญชาตินะให้เขียนไปเลยนะครับว่า Thailand แล้วก็ข้อห้าเนี่ยก็คือวันเกิดของเรา และช่องล่างสุดช่องสุดท้ายตรงนี้ก็คือวันหมดอายุของพาสปอร์ตที่เราถือนะครับที่ ตรงกับพาสปอร์ตที่เราลงทะเบียนไปนะครับให้ใส่เข้าไปเลยนะวันหมดอายุแล้วก็กด next เมื่อทำการกรอกประวัติข้อมูลของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอกด register เสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับทริปของเรานะครับที่จะเป็นพวก flight บินแล้วก็โรงแรมเนาะที่เรานอนนะครับก็ให้มาที่ตรงนี้ได้เลยนะเลขหนึ่งตรงนี้นะครับสีแดงๆตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเลยที่ register new plan entry and return นะอันนี้ก็คือจะเป็นการแบบว่า ลงทริปของเรานะครับทริปอันใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจะไปที่ญี่ปุ่นกดเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาของแบบการยืนยันนะข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าพักนะครับที่โรงแรมแล้วก็เป็นการแบบ flight บินนะว่าเราไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็แบบนั่ง flight อะไรนะ อันนี้ก็คือหน้าแรกเลยนะ อันนี้ก็คือแบบข้อที่หนึ่งก็คือแบบสถานที่ที่เราจะไปนะครับ ข้อที่สองก็คือชื่อเมืองนะที่เราจะไปนะครับ อันนี้เราก็จะไปฟุกุโอกะนะ เราก็เลือกไปที่ฟุกุโอกะนะครับ ข้อที่สามเนี่ยก็คือที่อยู่ของโรงแรมที่เราจองนะครับ ก็สามารถอ้างอิงจากแบบว่าแอปที่เราไปทำการซื้อก็ได้นะครับ เขาจะมีบอกที่อยู่หรือไม่ก็ดูจาก Google Map ก็ได้นะครับ สามารถก๊อปมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยก็คืออ่าชื่อโรงแรมนะครับ ก็สามารถแบบเขียนแค่ชื่อโรงแรมได้เลยนะ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ติดต่อของโรงแรมที่เราเข้าพักนะครับ พอกรอกครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้า ข้อตรงนี้นะครับ ก็กรอกเฉพาะแค่ข้อที่แบบว่ามีสีแดงๆที่เขาเขียนว่า require ก็พอนะ ข้อไหนไม่มีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ พอกรอกครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่เบอร์หกได้เลยนะ กด confirm นะครับ พอกรอกข้อมูลเกี่ยวกับทริปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้นะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตม.เข้าประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะที่ข้อหนึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะลิงก์กับข้อมูลที่เราเคยกรอกไปก่อนหน้านี้นะ พวกแบบชื่อนะครับ หรือว่าแบบพาสปอร์ตของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนบางข้อมูลเนี่ยที่เรายังไม่เคยได้กรอกนะครับ เราก็ต้องเข้ามากรอกอย่างตรงนี้ก็คือแบบ home address นะครับ ก็คือเหมือนเป็นที่อยู่เนี่ยอันบนสุดเนี่ยก็คือ country name นะครับ ให้เราใส่ Thailand เข้าไปเลยนะครับ ส่วน city name เนี่ยก็ใส่จังหวัดนะ อย่างของเราเนี่ยก็คือกรุงเทพนะครับ ใส่แค่ Bangkok ก็พอนะ ไม่จำเป็นต้องใส่แบบซอยถนนอะไรนะครับ ใส่แค่ชื่อประเทศกับจังหวัดแค่นั้นก็พอ หน้าต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของหน้านี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะถามเหตุผลของการที่เราไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ให้กดคลิกนะครับ มันจะมีช่องให้เราเลือกนะ คลิกไปเลยนะครับ ที่ tourism นะสำหรับใครที่ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ใครไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็กดตามเหตุผลของตัวเองไปได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไปเที่ยวก็คือข้อนี้เลยนะ tourism แล้วก็ลงมาที่ข้อสองนะครับ ก็คือ flight number นะครับ อันนี้ก็คือใส่เลข flight number ที่เราจองไปนะครับ อันนี้ก็คือใส่ไปได้เลย เลื่อนลงมาต่อข้างล่างนะครับ เขาก็จะถามว่าเราไปที่ญี่ปุ่นกี่วันนะครับ อ่า มันก็จะแบบมีแบบอยู่เป็นปีอยู่เป็นเดือนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปเที่ยวกันเป็นแค่ระดับวันกันเนาะ ก็คือมาที่ช่องล่างสุดนะครับ ที่อ่าข้อหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเราเนี่ยไปอยู่ในที่ประเทศญี่ปุ่น หก วันก็ใส่เลขหกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กด next ได้เลย หน้าต่อมามันก็จะเป็นการยืนยันเกี่ยวกับข้อมูลที่พักของเรานะครับ มันก็จะเหมือนกับที่เราเคยกรอกไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือข้อหนึ่งก็คือเหมือนแบบเมืองที่ที่เราจะไปนะครับ ข้อสองก็คือชื่อเมือง แล้วก็ข้อสามก็คือแบบที่อยู่นะ สามารถก๊อปจาก Google Map ได้เลยนะครับ หรือว่าในแอปที่เราจองนะครับ ที่อยู่ของโรงแรม แล้วก็เบอร์สี่เนี่ยก็คือแค่ชื่อของโรงแรมได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อห้าเนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับของโรงแรมที่เราเข้าพัก เมื่อกรอกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจทานเสร็จแล้วเนี่ยก็กด next ได้เลย หน้าถัดไปก็จะเป็นแบบคำถามเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เขาก็จะถามว่าเราแบบมีพกอาวุธอะไรบ้างหรือเปล่า หรือว่าแบบเคยทำผิดอะไรที่ญี่ปุ่นไหมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เราก็ไม่เคยทำผิดอะไรที่ญี่ปุ่น หรือว่าเราไม่ได้พกของอะไรที่เป็นอันตรายหรือสิ่งของต้องห้ามนะครับ เราก็คลิก no ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ confirm ได้เลย เมื่อกด register เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตม.เข้าประเทศนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็สามารถจะได้รับเป็น คิว อาร์ code นะ เอาไว้เปิดตอนที่เข้าตม.นะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะ ก็คือถ้าเราจะเข้าญี่ปุ่นเนี่ยตรงตม.เนี่ยก็กดที่ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็จะมี คิว อาร์ code ให้เขาสแกนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทำข้อมูลเกี่ยวกับตม.เสร็จแล้วนะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องกรอกด้วยเหมือนกันก็คือข้อมูลเกี่ยวกับกงสุลญี่ปุ่นนะครับ ให้เรามาที่เบอร์สองตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกได้เลย หน้าถัดมานะครับ เราก็จะต้องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพของเรานะครับ มันก็จะมีอาชีพหลากหลายให้เราเลือกก็เลือกให้ตรงกับอาชีพของเรานะครับ ข้อที่สองก็คือวันที่เราเดินทางไปถึงที่ญี่ปุ่นเป็นวันแรกนะครับ ใส่แค่วันแรกเท่านั้นนะ วันที่เราไปถึงเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่แบบทั้งทริปนะ แล้วก็ข้อที่สามก็คืออ่าให้เรานะครับใส่ flight number ของเราเข้าไปนะครับ ข้อที่สี่ก็คือเราเดินทางมาจากเมืองไหนนะ อย่างเราเนี่ยออกจากกรุงเทพนะครับ ไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ใส่แบงคอกเข้าไป ต่อมาเขาก็จะถามเราว่ามีใครเดินทางมากับเราหรือเปล่านะครับ มันก็จะมีช่วงอายุนะ แล้วก็แบบว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยมีใครมากับเราบ้างนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ กดตามเลขตามจำนวนที่มีคนมากับเราด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กด next หน้านี้นะครับก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลเกี่ยวกับที่พักของเรานะ มันก็จะลิงก์กับที่เราเคยกรอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือเหมือนแบบอันแรกก็คือเหมือนสถานที่ที่เราจะไปนะครับ บรรทัดที่สองก็คือชื่อเมืองนะครับ อันที่สามก็คือสถานที่ที่เป็นแบบว่าที่อยู่นะครับ ตามแบบ Google Map ได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อันที่สี่เนี่ยก็คือชื่อโรงแรมนะ แล้วก็อันห้าเนี่ยนะครับ ก็คือแบบเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรมที่เราเข้าพักนะครับ มันก็จะลิงก์มาให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้อีกรอบนึง ถัดมามันก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับที่ว่าเรานำสิ่งผิดกฎหมายไปหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีของต้องสำแดงไหมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตอบ no นะครับทุกข้อเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาอะไรที่มันแบบผิดกฎหมาย หรือว่าเป็นของที่เราต้องแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็เลือก no ให้หมดไปเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กด next หลังจากที่เรา register เกี่ยวกับกงสุลญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงที่เบอร์หนึ่งตรงนี้ได้เลยนะ เราก็จะได้ คิว อาร์ code นะครับสำหรับเอาไปสแกนตรงในด่านกงสุลนะอันนี้ก็คือแบบเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราทำครบทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยพอเราไปถึงตม.ญี่ปุ่นก็แค่ยื่น คิว อาร์ code ให้เขานะครับ ก็คือเรียบร้อยเลย เป็นไงครับ ง่ายไหมล่ะครับ เราสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ทำที่บ้านก็ได้นะครับ ทำจากมือถือก็ได้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้วิธีลงทะเบียนตม.ออนไลน์ในเว็บไซต์ Visit Japan นะ แล้วก็ใครนะครับที่อยากดูสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปได้เลยนะ มันจะมีลิงก์นะครับที่อ่าเป็นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นนะครับ ตามเมืองต่างๆนะเข้าไปดูได้เลย หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าใครเนี่ยต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยวหรือว่าใครนะครับต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต